กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ มาเจอครับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาอัปเดตกันนะ ว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้าง อย่างแรก ดูตู้ก่อน ตู้แชง จริงๆอะผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งเว้ยแล้วผมรับของจากจดหมายไปแล้ว จากกล่องเนี่ย ไปแล้ว แล้วเสียงเกมแม่งเสียงดังผมลืมปิด กบเสียงกูหมดเลยบ้านนี้ ผมจะบอกแล้วกันนะครับว่าในกล่องจดหมายได้อะไรบ้าง ถ้าจำไม่ผิด มี75เพชร มี 5,000 เหรียญ แล้วก็มีเศษ4ดาวอีกเท่าไหร่วะ20กว่าเศษมั้งครับ เดี๋ยวเช็คก่อน25เศษนะครับ เศษ4ดาว25เศษแล้วก็จะมีเศษตัวละคร ให้ นั่นก็คือตัว2ดาว2หรือ3ดาว2ดาวดิ มีตัวนี้400นะครับมีลูฟี่ตัวนี้400เศษ มีโซโลแป๊บหนึ่งผมหา2ดาวก่อน มีโซโลตัวนี้ อีก400แล้วก็ ตัวนี้ อีก200เศษนะครับ ให้มาทำไมก็ไม่รู้กูเวล100แล้วนะ <laughs> แล้ว เดี๋ยวดูกัน แป๊บนึงนะผมขอเช็คแป๊บ เนี่ย แล้วมึงให้มา และไอ้อันเนี้ย กูก็ต้องไปแลกอีก เดี๋ยวนะ ดูไม่ได้ด้วยช่างมัน ไปที่แรกออฟก็ได้ เดี๋ยวกดผิด อันไหนวะ อันล่าง ตัว2ดาวนะครับ เนี่ย อันนี้ดิ ถูกแล้วนี่ มันได้มา400ผมมีอยู่100กว่าแลกได้เท่าไหร่7อัน นี่กูใช้เศษตัวเองด้วยเนี่ย นะครับ เอามาทำไม ยิ่งไอตัวลูฟี่สีแดงนั่นน่ะ ที่2ดาวอ่ะ ให้กูมาทำไม มันบูตตัน ช่างมัน <laughs> แล้วก็จะมี อันนี้นะครับ เป็นแต้มเหรียญตา เติม 99 นะครับ 100นั่นแหละ เราก็จะแลกได้นะครับ ก็ตอนนี้เหรียญก็ยังมีแค่นี้เนาะ มันจะผัดมาเป็นช่วงๆนะครับ มันจะอัปเดตมาเป็นช่วงๆ เหรียญลูซี่ที่หลายๆคนอยากได้กันก็มีนะครับ แต่ผมมีแล้วเนาะ ถ้ายังไม่มีก็จะมีอีเหรียญเนี้ย เนี่ย <laughs> ผมเหรียญเก่าไม่มีเยอะมากนะ ถือว่าเป็นของดีเหมือนกันที่ผมจะได้เอามานั่งแลก แต่ก็เอาไว้ก่อนนะครับ น่าจะในอนาคต อันนี้ไม่เกี่ยว มีแค่เนี้ย อ๋อ แล้วก็มีด่านใหม่อีกด่านหนึ่งอ่ะ ในอีเวนต์ นี่ แค่นี้ แค่นี้เลย ตู้แชงให้ดูแล้ว นั่นแหละ มีแค่นี้นะครับ อัปเดต2วันเต็มๆ กูได้แค่เนี้ย แต่ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะ ไม่รู้ว่าเกมจะหน่วงหรือลื่นขึ้นหรือเปล่า หรือหน่วงลงอีกก็ไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยว ถ้าผมรีวิวตัวละครพวกเนี้ย เดี๋ยวก็รู้ ว่ามันจะหน่วงอีกหรือเปล่า หรือลื่นขึ้น จะไม่ปรับภาพด้วย เอาภาพสูงสุดไปเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้อีกสักช่องนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ หัวเสียจริงๆ